Masterkey เวทีแจ้งเกิดร้องถล่มดาว ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Masterkey อีกครั้งหนึ่งครับ ต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้ช่วงเพลงแจ้งเกิด เป็นคุณบอยพนมไพรเจ้าของเพลงดังบน YouTube กว่า แปดร้อย ล้านวิวที่มาเยือนในรายการ
สเตตัสของคนจีบจริงน้องอ่านแล้วยิ้มแต่อายนางให้ เจ็บแท้นอหัวใจผู้ให้ภายหัก สเตตัสของน้องสมหวังไอ้น้ำตาพังเห็นน้องหักเขา คือสิลืมละนอหักเฮาที่เจ้าบ่อยากจำ
วันนี้จ้องหน้าจอให้ดีๆ จะมีเพลงเพราะๆให้ฟังถึงสองเพลง ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันต่อเลย
แล้วรู้สึกไงโด่งดังมาได้ขนาดนี้ตกใจตัวเองไหม
ตกใจเหมือนกันครับไม่คิดว่า สักวันหนึ่งเราจะไม่ได้เป็นศิลปินหรือว่าได้ร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเมื่อก่อนก็เป็นคนที่ไม่ค่อยร้องเพลงอยู่แล้วครับ
แต่จริงๆแล้วชอบใช่ไหมคะลึกๆแล้วชอบชอบร้องเพลงใช่ไหมคะ
ก็เอาลึกๆแล้วก็ชอบครับชอบชอบแต่เราอาจจะเสียงไม่ดีเท่ากับคนที่เขาร้องดีกว่าเราอะไรประมาณนี้
อ่า
โอ้มันก็เป็นบุคลิกแค่นี้ก็หาตัวจับยากแล้ว
โอ้ยโถ บางคนเนี่ยเสียงหมาไม่เลยตีจะ เราไม่ต้องพูดดีกว่าเราเราไม่เอ่ยชื่อ
เลยไม่ ถ้าร้องดีเขาไปเป็นนักร้องแล้ว คือออกจากบ้านมา
อะไร เรายังไม่ได้เอ่ยชื่อเลยคุณเลย
ออกจากบ้านมาเพื่อเป็นนักร้องนะ
เขาไม่ห้ามเลย
แต่ว่าตอนหลังก็ไม่ได้เป็นนักร้องเป็นตลกดีกว่า
ได้ข่าวตอนนี้มีซิงเกิลใหม่ชื่อเพลงอะไรนะครับ
ชื่อเพลงว่าจบเกมครับผม
จบเกมเพลงนี้เนื้อหาเกี่ยวกับอะไรครับ
จบเกม เนื้อหาก็จะเป็นเหมือนแบบว่า ความรักของเรามันมันหยุดอยู่แค่นี้นะมันจบแล้วมันไปต่อไม่ได้อีกอะไรประมาณนี้ครับ
แล้วยอดวิวเท่าไหร่แล้วตอนนี้ประมาณ
ตอนนี้เกือบสี่สิบ สี่สิบล้านวิวแล้ว
สี่สิบล้านแล้วนะแป๊บเดียวสามเดือนสี่สิบล้านวิว นี่เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามาฟังซิงเกิลใหม่ของคุณบอยพนมไพรครับจบเกมครับ
บอกใจว่าอย่าฝืนคันยืนสู้ต่อบ่ไหว ให้มันตายกลบไปกับใจ เสดอคำว่าหัก อาการอายเกินเยียวยา พ่ายแพ้จนต้องเสียหลักเจ็บหน้า เมื่อเห็นน้องหักเขาปานนั้น กูชีวิตแทบบ่ทัน ปานสวรรค์มาจอกลางใจ คิดหาทางไว้ออกจังไหน ก็แทบล้มทุกที บทสรุปก็คือต้องเสียเจ้าจำต้องยอมจำนนแต่โดยดีเบื่อหน้านี้ดีกว่าทนอยู่ดูเขาอิ่มเอม มันจบเกมแล้วความหักที่ว่านักก็หินก้อนเศร้าก็ที่แท้มันก็เบากว่านุ่นใส่ศอกบ่ทันได้เต็มนางฟ้าข้าใจมา วันที่อ่อนหาดคืออายบ่ทันแก้มเจ้า ปากบอกว่าหักกันแต่ลอยปันใจให้เขาสู่ไปหักกันแต่ตอนใด มาหูมือสายไอ้ซ้ำคนตายทางยืน โอ้ โห สิให้มันเป็นคือจังที่เจ้าวางแผนเอาไว้ เจ็บนี่คุ้มคักหลายที่หลงเสือคนมักง่ายอย่างเจ้า หันหลังถอดสายบัวเปิดทางให้น้องได้คู่กับเขา ปิดฉากความหักเนาเนาสองเฮาส่งเขาไปเอาบุญแอว มันจบเกมแล้วความหัก ที่ว่านักกว่าหินก้อนเศร้าก็ที่แท้มันก็เบากว่านุ่นใส่ศอกบ่ทันได้เต็มนางฟ้าข้าใจมา วันที่อ่อนหาคืออายบ่ทันเกมเจ้า ปากว่าว่าหักกันแต่ลอยปันใจให้เขาสู่ไปหักกันแต่ตอนใด มาหูมือสายมันจบเกมแล้วความหัก ที่ว่านักกว่าหินก้อนเสาก็ที่แท้มันก็เบากว่านุ่นใส่ศอกบ่ทันได้เต็มนางฟ้าข้าใจมา วันที่อ่อนหาคืออายบ่ทันเกมเจ้า ปากบอกว่าหักกันแต่ลอยปันใจให้เขาสู่ไปหักกันแต่ตอนใด มาหูมือสายอายซ้ำคนตายทางยืน โอ้ โอ้ไอ้ซ้ำคนตายทางยืน โอ้ โอ้
หลังจากฟังเพลงใหม่กันไปแล้ว ช่วงหน้าเตรียมตัวกันให้ดี เพราะจะมีโชว์พิเศษเพลงทดเวลาบาดเจ็บ บอยพนมไพร featuring ดาวขำมิน
คงสิเป็นแผน ที่จะเอาวางไว้ก่อนเกมตัวให้อายจะเต็มสุดท้ายเหตุประตูบ่ได้
ทนได้บ่ ทดเวลาอีกแน่ได้บ่